สวัสดีค่ะ พบกับอูนะคะ วันนี้นะคะที่ช่องปั้นหุ่นสวยสดใสนะคะ สไตล์ สี่สิบ บวกนะคะ เป็นไงคะ เริ่มกลับมาดูแลสุขภาพนะคะ เริ่มกลับมาออกกำลังกายบริหารร่างกายไปกับอูแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีปวดเมื่อยบ้างไหมนะคะ อูว่าไม่น่าจะมีหรอก เพราะทุกคนต้องทานโปรตีนถึงพอแน่นอนนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ โปรตีนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็การเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ในการที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลหุ่นนะคะ สังเกตไหมคะว่าอูเนี่ยจะเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพมาก่อนดูแลหุ่นนะคะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีนะคะสำคัญมากกว่าหุ่นดีด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้บางครั้งรูปร่างเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สมส่วนมากอย่างแบบที่เราคิดจินตนาการนะคะ แต่ถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดคุณนะคะ ตัดสินใจมุ่งมั่นแล้วนะคะ ที่จะมีสุขภาพดีและหุ่นดีด้วยนะคะ สาวๆทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอูก็มีท่าบริหารร่างกายนะคะ มาฝากนะคะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่าต้นแขนนะคะ แล้วก็หลังไหล่ของเรานะคะ มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ เป็นตัวยางยืดนะคะสำหรับดึงนะคะ ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการใช้ดัมเบลเนี่ยก็มีมีท่าทางในลักษณะแบบนึง แต่ว่าอูคิดว่าการใช้ยางยืดเนี่ยมันเหมือนกับว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอูชอบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ใช้กล้ามเนื้อในทุกมัด ไม่ไม่ใช่แค่ข้อต่ออย่างเดียวนะคะ โดยที่ยางยืดนะคะ เดี๋ยวอูเอาให้ดูนะคะ ปัจจุบันนี้มีจำหน่ายเยอะมากนะคะ มันก็จะมีหลากหลายน้ำหนักที่ต่างกันไปนะคะ อุใช้อยู่สองเส้นเนี้ยเป็นประจำนะคะ เส้นนี้ก็คือจะเป็นเวลาดึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นความหนัก เจ็ดถึงสิบห้า กิโล ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด กิโลนะคะ ในบางท่าเนี่ยอูสามารถใช้เส้นนี้ได้ แต่ในบางท่าเนี่ยอูเหมือนยังกล้ามเนื้อไม่ถึงกับดีมากนะคะ ก็ใช้เป็นเส้นนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอูเป็นคนนึงนะคะ จากประสบการณ์คือไม่ชอบเล่นแขนนะคะ แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายแบบกล้ามเนื้อหลังไหล่นะคะ ซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่บางครั้งเราจะมีอาการเหมือนออฟฟิศซินโดรมนะคะ เวลาที่เรานั่งทำงานหน้าคอมเป็นเวลานานนะคะ อูเป็นคนที่ทำงานที่บ้านนะคะ ก็จะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะคะ แล้วเราก็จะเกร็งกล้ามเนื้อสาวๆหลายคนที่แบบทำงานออฟฟิศนะ อูว่ามีลักษณะอาการแบบนี้คล้ายๆอูเลย มันจะปวดตึงนะคะ บริเวณศีรษะลามไปถึงหลังนะคะ ปวดหลังมากๆด้วยนะคะ อูบอกเลยว่าท่าบริหารร่างกายวันนี้ที่เอามาฝากกันนะคะ ช่วยได้นะคะ โอเค อย่าเสียเวลาเลย เราไปบริหารร่างกายด้วยยางยืดกันนะคะ นะคะ โอเค ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ มา สองท่าแรกนะคะ ก็คือจะต้องใช้เส้นนี้ก่อนนะคะ ปรับอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่า จะไม่พอดี ได้ละ พอดีไหม พอได้ตัวไม่เห็นขาเนาะ จะทำแนวตั้งก็ ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า แนวนอนจะเห็นได้ดีกว่า มา มาที่ท่าแรกกันนะคะ ท่าแรกนะ อย่างนี้นะคะ เอาเท้าคล้องเข้าไป สองข้าง แบบนี้ อ่ะ อย่างนี้นะคะ กางขาแบบนี้ เห็นไหม เท้าคล้องอยู่อย่างนี้นะ อุ๊ ให้เห็นด้านข้างดีกว่านะ เส้นจะเป็นเส้นคู่นะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมา ตัวเราจะอย่างนี้นะคะ ไปกันทำท่าละ สิบสอง ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วสำหรับท่าแรกนะคะ เห็นไหมบอกเลยว่า จะรู้สึกเลยนะว่ามันจะแบบ ได้ได้เกร็งกล้ามเนื้อส่วนเนี้ย คราวนี้มาที่ท่าที่สองนะคะ ทุกท่าเราจะทำสิบสองครั้งนะคะ จบหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ พอจบระหว่างท่าวันนี้มีมาสามท่านะคะ ก็พักสักสิบหรือสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยทำซ้ำให้ครบสามเซตนะคะ ต่อวันนะคะ เพราะว่าการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ แบบ body weight หรือว่า weight เนี่ยมันต้องทำซ้ำนะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ เชือกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขากางออกเท่าลักษณะไหล่นะคะ แล้วดึงเชือกขึ้นมา อย่างนี้ โอเคไหม ไปกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พยายามยืดหลังให้ตรงนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบ สิบสอง ครั้งแล้วนะคะ มันจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อส่วนนี้ แล้วก็ส่วนหลังด้วย แขนแล้วก็หน้าอกด้วยนะคะ บอกเลยว่าทำท่านี้ก็จะได้หน้าอกไปด้วยในตัวนะ คราวนี้มาที่ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้นะคะ อูก็ต้องเปลี่ยนน้ำหนักนะคะ แป๊บนึงนะคะ เหมือนกล้องมัน ค่ะ คราวนี้มาที่ท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่านี้เนี่ย อูเองก็กล้ามเนื้อยังไม่ค่อยดีมากนะคะ กับการดึงในลักษณะนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนไซส์เส้นนะคะ ให้เป็นเส้นที่น้ำหนักมันน้อยลงนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำท่านี้ได้นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรากล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักได้นะคะ ซึ่งท่านี้ก็ต้องแบบเหมือนมัด มัดเชือกเนี่ย เข้าที่มือของเรานะคะ โอเค อย่างนี้ โอเค จับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พยายามยืดกางแขนออกนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ สิบสอง สิบสอง ครั้งนะคะ ต่อท่านะคะ แล้วพอครบ สาม ท่านี้แล้วนะคะ ก็พักประมาณ สิบ หรือ สิบห้า วินาทีนะคะ เราทำซ้ำนะคะ ก็จะได้อ่า การบริหารกล้ามเนื้อช่วงหลังไหล่แล้วก็แขนด้วยนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องแบบบริหารเกี่ยวกับกล้ามเนื้อส่วนตรงเนี้ยของเราด้วย ซึ่งอูว่าหลายๆคนน่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ แล้วก็หน้าอกของเรามันก็จะกระชับขึ้นด้วย <laughs> เพราะว่าท่าบริหารเหล่านี้นะคะ มันได้ส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ อูว่ามันเป็นท่าที่ดีมากๆ คืออูก็ดูมานะคะ ติดตามมาจากหลายๆคนนะคะ ที่เขาออกกำลังกายแบบนี้ แล้วอูว่ามันดีนะ อูก็มาแบ่งปันกัน แล้วประกอบกับตัวอูเองก็ทำด้วยนะ ไม่ใช่แค่ว่ามาแบ่งปันโดยที่ตัวเองไม่ได้ทดลองนะคะ อะไรที่ดีเราก็มาแชร์แบ่งปันกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ขอให้บริหารร่างกายให้สม่ำเสมอนะคะ ทำทุกวันค่ะ วันละเล็กวันละน้อยก็ทำเถอะค่ะ มันมีผลกับร่างกายของเราแน่นอนนะคะ เราจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนิดๆนะคะ วันละหนึ่งองศาก็ยังดีนะคะ ทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นองศาที่กว้างขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปทุกๆวันนะคะ และประกอบกับเราเนี่ยเลือกรับประทานอาหารนะคะ ให้ดีให้หลากหลายนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ทานโปรตีนให้ถึงพอนะคะ บริหารกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ทำจิตใจร่างกายให้แจ่มใสนะคะ สุขภาพดีหุ่นดีแน่นอนนะคะ วันนี้อูก็มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับอูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย